ก่อนไปที่ PowerPoint ขออนุญาตสอบถามผู้พูดคุยกับผู้คนในห้องนิดนึงค่ะ ในห้องนี้ใครทำอาชีพตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ แนะนำตัวกัน นิดหน่อยได้ไหมคะ Hello
ค่ะ อันนี้ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเค ชื่อกระตักค่ะ ก็เป็น software engineer ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อยู่ในวงการไหนเอ่ย
ค่ะ
Software Engineer
ก็ อยู่ในวงการก็ทำซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าค่ะ
อ๋อ มีหลากหลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคยินดีค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ค่ะ mobile app อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบ API ให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ มา เดี๋ยวอาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกับที่เมย์จะเล่า <laughs> เรามาคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านอื่นนะคะ
เดี๋ยวน้อยต่อเลยนะคะ น้อยค่ะ นิตยารัตน์นะคะเป็น IT Director ของ Aetna Health ค่ะ Insurance ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณน้อยยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดี
เหมือนเราปีที่แล้วเราเคยเจอกัน
ค่ะ น่าจะนะคะ เห็นหน้าจริงๆหลายคนคุ้นๆอยู่แต่พอเป็นรูปปุ๊บก็เสียดายเนอะไม่ได้เจอกันตัว
ค่ะ โอเค ท่านอื่นๆมีพี่ต่อด้วย คุณมีคุณบีด้วย โอเค มีคนไหนมาจากแบงค์ไหมคะ ไม่มีเลย
ไม่ได้มาจากแบงค์อยากเข้าแบงค์บ้าง
<laughs> มาเลยค่ะ แบงค์กำลังขยายยินดีค่ะ
<laughs>
<laughs> มา งั้นเดี๋ยวเมย์เข้าเรื่องเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คือเมย์เป็น PO มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ก็ แบบก็เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างอะไรบ้าง เรียนรู้จาก ไปเข้าเรียนหลักสูตรมางานพวกนี้ค่ะ แล้วก็เก็บความรู้ของหลายๆคนเอาไปใช้ในที่ทำงานนะคะ ก็แบบประยุกต์ ทีนี้ประยุกต์ไปประยุกต์มาเมย์ก็ว่าหลายอันมันก็เป็นแบบ มันก็มีประโยชน์เนาะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ อันแรกเลยเนี่ย หน้าแรกที่เมย์ขึ้นเนี่ย เมย์เปิดเต็มหน้าจอ ก็ได้ แต่เมย์จะไม่เห็นหน้าทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ส่งเสียงได้เลยนะคะ ถ้าอยากถาม เพราะว่าเดี๋ยวเมย์เปิดแชร์เต็มหน้าจอปุ๊บมันจะเป็น PowerPoint โอเค เห็นหน้าจอใช่ไหมคะ
เห็นครับ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
เห็นค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นหลังจากเมย์นั่งทำงานไป 4 ปีเนี่ย เมย์ก็มานั่งเรียบเรียงว่า เอ๊ะ PO Product Owner กับในแบงก์อ่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็น Product Manager เนาะ ใน PO กับ Product Manager เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วมันเอา Scrum มา Agile ไปใช้ที่ตรงไหนบ้าง เมย์ก็เลยแบบรวบรวม หลายคนมีคำถาม เมย์ก็เลยรวบรวมมาเป็นภาพเนี้ย แล้วก็มา recap เล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงก่อนนะคะ ไอ้ตำแหน่ง Product Owner เนี่ย หลักๆมันจะอยู่แถวๆนี้ แถวๆ discovery นะคะ ก็คือแบบเอาเรื่องของลูกค้า เอา pain ของลูกค้า เอาปัญหาลูกค้ามา discover แล้วก็มาคิดว่าแบบเราจะมี solution อะไรไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้าดีนะคะ ซึ่งวิชาที่พวกเราจะใช้กันบ่อยๆ ในการทำ discovery เนี่ย ก็จะเป็นเรื่อง design thinking หรือจะเป็น lean startup ก็ตามนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีวิธีแบบอื่นก็มาทำ discovery กัน พอตอนที่เมย์อยู่แบงค์เนี่ย ก็ตอนเราทำเล็กๆ อยู่ในทีมเล็กๆ ตอนที่ยังไม่ต้องไปขอ budget หรือว่าเอา budget พวกงบทดลองมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ เมย์ก็จะอยู่วนเวียนทำอยู่แถวๆเนี้ย ตอนในแบงค์ค่ะจริงๆแล้ว cycle ของการผลิต Product อะมันค่อนข้างจะยาว Product เราใหญ่ กว่าเราจะ launch ทีนึงเนี่ยมันแบบมันใช้ take time เยอะ ปีหนึ่งปีหนึ่งตอนพอเมย์มาอยู่ตรง BU ปุ๊บอะเราทำสิ่งนี้กันได้แค่ 2-3 Product ไม่ได้เยอะเสียดาย แต่ตอนที่เมย์อยู่Agile team เต็มเต็มตัวนะคะ ปีหนึ่งตรงเนี้ยทำได้เป็น 10 เลย ก็จะสนุกมากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเห็นมีคนถามด้วยว่า Certify ที่เกี่ยวข้องมีอะไร ก็จะเป็นเมย์ว่า cert ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ก็คือเป็น CSPO คือไปเรียนให้แบบเข้าใจภาพว่า PO มันมีเป็นยังไง บทบาทเป็นยังไง มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่หยิบมาช่วยเราได้บ้าง แล้วก็มาทำตรงนี้ พอเรา discover เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องทำ business model เพราะว่าเป็นแบงก์เนาะจะต้อง launch จริงจังละ ต้องเอาของนี้ไปขายลูกค้าละ ส่วนใหญ่เมย์ก็จะใช้ tool ที่เป็น business model canvas ทำ project pitching อะไรไปขอตามมาตรฐานของแบงก์นะคะ แล้วก็เราก็ทำ delivery ก็คือ implement ทุกสิ่งอย่างที่เราคิดไว้เนี่ย ให้มันเกิดได้จริง ๆ แล้วก็ roll out กับลูกค้าสเกลใหญ่ได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ชัดเจนเลย เอาเรื่อง Scrum process มาใช้ในการ delivery ก็ส่วนใหญ่พอทำออกมาหลายคนในแบงค์ที่ใน unit ที่เขาทำงานกับเราก็ไม่ชินกับ Scrum บ้างอะไรบ้างนะคะมันยังบางคนเขาไม่ได้แบบอยู่ใน area พวกนี้เต็มเต็มตัว เขาก็จะทำแบบ waterfall กัน เราก็จะค่อยๆแบบมาเปลี่ยนวิธีการทำงานเป็นแบบ Scrum กันเถอะนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าคนที่สนใจ Certify ก็เยอะเลยค่ะ ที่ปรึกษาในห้องในเนี้ยเต็มหมดเลย หรือถ้าจะไปเรียนก็เป็น Scrum นะคะ ก็ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องวิธี deliver ได้ แล้วสุดท้ายพอเราทำ delivery เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น scope งานของ product manager จะเยอะละ เพราะว่าพอเรา launch ของออกไป เราก็จะมีเรื่องของตัวต้อง manage stakeholder ต่างๆ ทั้ง value chain ทำยังไงให้ deliver product นั้นให้กับลูกค้าได้ทำ change manage process manage เรื่องของยอดขายการเงินนะคะ risk management people management เนี่ยก็จะเป็นภาพของ PO PM PO หนักทางซ้าย แต่ว่า PM ก็ดูทั้งหมดนะคะ ทีนี้พอถัดมาปุ๊บ วันนี้ก็จะมาเล่าว่าตอนเราจะทำแถวๆเนี้ย ข้างหน้าเนี้ยจะออกของใหม่ ปัญหาที่เมย์เจอในแทบจะทุก Product แทบจะทุกโปรเจกต์ที่จะขึ้นเลย จะมีหลักๆอยู่ 2 เรื่อง ซึ่งวิธีแก้มันก็คนละแบบนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของ product strategy ออกมาแล้วเนี่ย มัน product แบบนี้ทำไป long term จะเป็นยังไง strategy คืออะไร จะทำยังไงให้มันเกิดก็จะเป็นเรื่องของทำ product ทำให้มัน realistic แล้วนะคะ management จะ challenge เราเยอะทั้งในทั้งสองเรื่องนี้นะคะ แต่ทีนี้วันนี้เคสที่เมย์จะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย เมย์เล่าให้ฟังตัว ต้องบอกว่าเดี๋ยวเมย์จะเล่าเป็นเคสสมมติสมมตินะคะ เพราะว่ามันของมันยังเป็นความลับอยู่ มันจะอาจจะเล่าเยอะไม่ได้มาก ถ้ามีตรงไหนงงๆอะไรเดี๋ยวก็ถามกันได้นะคะ อันตรงพอเราตอนที่ทำอันนี้แบงก์เมย์ตอนนี้ก็ TTB นะคะเขาก็จะมีvision เรื่องของการอยากจะทำให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเป็นมี financial well-being ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดา หรือแบบเป็นลูกค้า SME ก็ตามนะคะ เพราะว่า SME เนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ทีนี้เมย์ก็อยู่ใน area แถวแถว SME ตรงเนี้ย ก็ ถ้าเป็น product banking ธรรมดา ทุกแบงก์ออกมาตอบโจทย์เหมือนกันได้แล้ว เราก็มองเห็นใน area นึงว่าแบบSME เนี่ยจะขับเคลื่อนได้ดีเขาต้องดิจิทัลเนาะไม่ใช่แค่เรื่องผลิตภัณฑ์การเงิน การทำงานภายในองค์กรเขาเนี่ยจะต้อง ต้นทุน efficiency ต้องเกิดขึ้นด้วย เรื่องของการดูแลคนเรื่องของอะไรก็ตามมันต้องดีนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นทำ product ใน area นั้น ทีนี้ พอพูดถึง scope ประมาณอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่า เรา โครงสร้างในองค์กรแบงก์อ่ะมันก็จะมีchief ที่ดูแลลูกค้าเกี่ยวกับ SME มีchief ที่ดูแลลูกค้าเกี่ยวกับลูกค้า retail คือแบบ บุคคลทั่ว ๆ ไปเนี่ยนะคะ มี IT ในแอปเมในแบงก์เมมีคนทำแอป ตอนนี้มันชื่อ TTB Touch นะคะ ก็เป็น mobile banking ของแบงก์เรา แล้วก็มีแอปเล็กแอปน้อยที่มันจะต้องมาเชื่อมกัน ทุกคนก็มีเจ้าของ เป็นของตัวเอง มี IT ที่ดูเรื่อง infra เรื่อง Security ต่างๆ มีทีมเรื่องของ Branding ที่ต้องดู ว่าภาพลักษณ์ขององค์กร จะต้องเป็นแบบสอดคล้องกัน ดูแลเราต้อง ไม่ทำให้ชื่อเสียงของแบงก์เสียไปอะไรประมาณนี้นี่เมย์ยังเล่าไม่หมด มี stakeholder มีประมาณอย่างนี้ ทุกคนใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ตอนที่จะมาทำแผนเนี่ยบอกว่าเอ้ย product ที่เราจะทำเนี่ย ถ้ามันจะเกิดมันต้องเกิดไปอย่างนี้ มันจะมีแผนในการจะผลิตอย่างนี้release แรกเราจะออกเป็นอย่างนี้ พอนึกภาพความวุ่นวายออกไหมคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทุกคนที่ใหญ่ ๆ แล้วก็เป็น owner ของทุกสิ่ง <laughs> ทุกอัน คือวันนั้นที่เกิดขึ้นตอนแรกๆก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เรามีทีมหลักๆกันอยู่3-4คนเนาะ เราก็ต้องมีทั้ง CEO Chief Retail Chief Commercial IT Branding Marketing ทีมทำเรื่องของ Acquisition ลูกค้าอะไรอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเก่งหมดเลย ทุกคนเก่งมาก ทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย release แรกต้องฟีเจอร์แบบนี้ ของต้องอย่างนี้อย่างนี้มันถึงจะขายดี คือเสร็จปุ๊บทีมอะค่ะ น้องๆเมย์ก็โอ้โห feature เนี่ยค่ะ คนหนึ่งแบบมาขอมา3 feature 5 feature มาเรียงกันคือ backlog มีเป็นร้อยอะค่ะ เป็นร้อยไม่รวมที่แบบลูกค้าบอกมาแล้วก็บอกอันนี้มันเอ้ยนี่แบบจุดนี้แหละมันใช่มากเลย ต้องทำให้ฉันอะไรเงี้ย น้องก็มาทำ release plan ก็มาคุยกันว่าแบบเราควรจะต้อง release ทุกๆ3 เดือนเนาะจะต้องออกของมาหนึ่งอัน เพราะว่าถ้าเราดึงเวลาให้มันยาวนานเกินไปเนี่ย ของมันก็จะลูกค้าที่รอใช้อยู่อะไรเลยมันก็จะติดหลักด้วยเราควรจะ fix เวลาให้มันเป็น sprint ออกมา release แรกกว่าจะตกลงกันได้ว่า จะเอา feature อะไรขึ้น จะทำอะไรยังไงจะมีอะไรบ้างอู้แทบตาย release ที่2 backlog คือแบบเป็นเรื่องของ security เรื่องของอะไรเต็มไปหมด feature ลูกค้า feedback ลูกค้าที่ออกไป ไม่ได้อยู่ในนั้นเลย แล้วเราจะ continue ในการ improve เรื่องลูกค้าได้ยังไง release ที่3ใหญ่ๆค่ะคนใหญ่ๆบอกว่าคนใหญ่บอกพอแล้ว ไม่งั้นคุม budget ไม่ได้ ไม่ให้ออก release เยอะไปกว่านี้แล้ว3 release พอ แล้วคือมี feature ของลูกค้าที่ ยังไม่ได้ขึ้นที่ถ้าไม่มีเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบ killing feature เลยออกของมามันจะจืดมากมันจะสู้คนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย อีกเพียบเลยรวมไปถึงข้อติดขัดที่ลูกค้า feedback มาก็ เราก็แบบทำยังไงดีวะ ชีวิตใครเคยเจอแบบนี้บ้างไหมคะ ใครเคยเจออารมณ์แบบเมย์บ้างไหม
รูปนี้นี่คลาสสิกมากเลยนะครับปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้อยู่ ขึ้นอยู่ว่าจะใส่ใครเข้าไปใส่ชื่อ
ใช่ค่ะ
label ให้ใครอยู่ในหลุมนะครับ ส่วนใหญ่ใครอยู่ไอทีจะรู้สึกมากเลยนะครับว่าอะไรอะไรก็ครู
ใช่เลยค่ะพี่ต่อรูปนี้เมย์ตั้งแต่เมย์เรียนประจำครั้งแรกก็มีคนโชว์เมย์ก็แบบมันใช่เลยค่ะมันโดน <laughs> เมย์ก็หยิบมาใช้โดยตลอดนะคะอันนี้เมย์ขออนุญาตไม่แปะ label นะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องไม่มีหลักฐานใดๆ เพราะเรา <laughs> เดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานแบงก์ต่อนะคะอยู่รอดปลอดภัยอ่ะ anyway ไปต่อเสร็จปุ๊บแม้แต่ในทีมงานเองเนี่ยในทีมเมย์ก็จะมี คนที่ดูเรื่องแอปตัวหลักที่ทำอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็มีทางทีมทำ mobile banking แล้วก็ทีมที่ดูเรื่องของ retail เนี่ยสามคนนี้เขาก็มองไม่เหมือนกัน even ข้างบนสั่งมาแล้วว่าอย่างนี้เป็น priority ข้างล่างเนี่ยก็มองว่าเป็น priority ต่างกันไปอีกนะคะ ปวดหัวค่ะ สุดท้ายดีว่าน้องๆในทีมเนี่ยคือแบบน่ารักเป็นคนที่เก่งแล้วก็พร้อมปรับตัวน้องก็บอกว่า มาทำอะไรที่เราเหมือนเป็น OKR by quarter กันดีกว่า มาทำอะไรที่แบบเราตกลงร่วมกันนะว่าแต่ละ quarter เราอยากเห็นอะไรเนาะซึ่งบังเอิญเมย์ไป ตรงนี้ค่ะ ชื่ออะไรนะ ขออนุญาต ไปฟังคุณ ไม่จำชื่อไม่ได้แต่มีลิงก์อยู่เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวแม่เปิดลิงก์ให้นะคะต้องให้เครดิตเจ้าของเครื่องมือนี้นิดนึงนะคะเขาเรียก Goal Oriented ProductRoadmap นะคะมันก็เอามาใช้พอดีคือมันคือจริงๆเรื่องคล้ายๆ OKR ด้วยนะคะก็เอามาใช้ในงานนี้พอดีเลยในทีมก็นั่งคุยกันบอกว่า quarter ที่2เนี่ยตอนนั้นเราอยู่กันที่ประมาณ quarter 1นะคะ quarter ที่2นะ เรา goal เรา อยากได้แค่ launch ไปก่อน MVP ขอ release แรกออกไปก่อนเอาให้มันมีแค่ basic feature ตอบโจทย์ปัญหาหลักๆของลูกค้าได้ความวิริสมาลาได้ยังไม่ต้องออกนะแล้วก็ metric ที่แต่ละทีมที่เขาในทีมเราคุยกันนะคะเราก็บอกว่าเมมี ทีม dev ที่ฝั่ง business หนึ่งคนแล้วก็ทีมฝั่ง retail หนึ่งคนใช่ไหมคะเขาบอกว่าขอ คนหนึ่งเขาบอกว่าลูกค้าแค่30รายเท่านั้นแหละที่มาลองใช้ MVP ยังไม่ต้องเยอะเลยเพราะ30รายเนี้ยน่าจะบอกอะไรเราได้เยอะพอสมควรตัวที่สองเรื่องของ onboarding เราจะต้องไม่ drop เพราะว่ามี service พวกนี้ซอฟต์แวร์พวกนี้เวลาเรา launch ไปเข้าไปขายสำเร็จเพราะลูกค้าเขาตกลงมาใช้ถ้ากระบวนการ onboarding ทำให้ลูกค้ามาสู่ service ของเรามันไม่ราบรื่นเนี่ยลูกค้าก็จะหายไปเยอะเราก็ต้องยึดเรา critical มากเนาะ เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษ drop ไม่ drop เรื่องที่สามก็คือเราบอกว่า เราจะต้อง ให้ชัวร์ว่าของที่ออกไปเนี่ยเขาต้องใช้ได้ในชีวิตจริงของเขาเนี่ย 90% เนาะ เพื่อให้เขาได้ feedback เรามาว่าไอ้ของที่เรา launch ไปเนี่ยมัน ตอบโจทย์เขาจริงๆไม่มีอะไรที่หลุดไปนะคะเราอยากได้ feedback มาพัฒนาวางแผนใน step ต่อไปตอนแรกเราก็เริ่มมาที่หลักการแล้วก็พอ ไปมีหลักการเขาช่วยมา frame กันให้มันเร็วมากขึ้นนะคะกับ framework ตัวนี้คือเขาบอกว่าเนี่ยเราสร้าง product roadmap ด้วย goal เป็นหลักที่สามอย่าไปตั้งด้วย feature เพราะถ้าเรามี backlog มีเป็นร้อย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 อันเนี่ยมายัดลงไปพวกนี้วางไป list 20 20 list 30 80 feature มันไม่รู้มันต้องไปทางไหนก็ให้ยึด goal เป็นหลัก goal ที่หนึ่งเป็น MVP goal ที่สองก็คือเราจะต้อง grow user base ได้ละเพราะฉะนั้น feedback อะไรที่ลูกค้าจะบอกว่าต้องมี เพื่อที่จะใช้ได้เราก็จะหยิบ feature สำคัญพวกนั้น มาพัฒนาแล้วมาใช้ใน release สองนะคะ เราก็มีการแบบว่าเนี่ยพอ launch ไปลองมารีวิวกันดู2 สัปดาห์ว่านี่คือ customer feedback ตอนนี้ feedback แบบนี้เราจะเลือก feature นี้มาใส่ใน release สองแล้วก็ตกลงกันก็พอมันหมดเต็ม story point อะไรเงี้ยเราก็ว่าเราแค่นี้แล้วก็วงนี้น่าจะเพียงพอต่อการ grow user base ก็พัฒนาไปเราคุย กันบอกว่า
key
วัน
metric
อะไร
ว่า
ตรงเนี้ยเราบรรลุในทีมตกลงกันว่า
เออ 90% บริษัท period ในเดือนนะไม่งั้นพอมาเข้าสู่
ไป
เขา
เขา
ไม่อยากให้
น้องๆขึ้นมา
เราอยากได้บัญชีพนักงานเนี่ย
เรา
on
อะ
2,000เนาะเพราะว่าตรงนี้เราได้ระดับบริษัทเราอยากได้ระดับพนักงานบ้างนะคะเราก็ความที่เราเชื่อมโยง
mobile banking เนี่ยเราก็อยากให้การ
เรา ใช้งานที่มันเป็น banking มันต้องเกิด activation ด้วยใช้งานอย่างจริงจังเราเล่น
แบงก์เนี่ย
จะเริ่มเป็น X% แล้วก็เพิ่ม Y เปอร์เซ็นต์
นะคะเราก็
ตั้งเป้า
กัน
แล้วก็
สุดท้ายเราก็เริ่มสร้างรายได้เหมือน
รายได้ ยังไม่ต้องรีบสร้างรายได้
แต่ day one มัน
มันยังมี
ขายของราคาเต็มราคาปกติเนี่ย
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้หรอก
ซึ่งพอมา
ใส่ใน QC O นี่ปุ๊บ
น้อง
น้องๆในทีมผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็จะเริ่มคิดกันแล้วว่าfeature ตรงนี้มันจะทำให้
เราสร้าง
เราสร้างรายได้เนาะ
ตัวพวกนี้
ตัวพวกนี้ที่มันสำคัญกับ
ที่
goal เนี่ย
มันก็จะถูกมา
เข้ามา
หยิบเข้ามา
หยิบเข้ามาเป็น priority แล้วก็ต้องเตรียมตามนี้นะคะ
ก็ตั้ง
ก็ตั้งเป้ากันว่าต้องมีแบบวันนี้ที่เกิดขึ้นจาก in app purchase อะไรก็ว่ากันไป
พอเรา
พอเราเริ่มต้นด้วย goal
สิ่งที่
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ตอนที่
ตอนที่ dev เนี่ย
พอเป็น
พอเป็น MVP ปุ๊บไอ้ความเถียงกันในตอนแรกๆเนี่ย
ที่ทุกคนว่า
ที่อยู่กับเป็นอะไรอะไรยังไงเนี่ย
พอเราบอก
พอเราบอกว่าเป็นอย่างนี้พอเราออกของไปเสร็จปุ๊บ
เราเอา
เราเอาผลลูกค้า feedback ลูกค้ามาเล่าให้เขาฟัง
ให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ทุกคนฟังเอาเรื่องของ metric เรื่องของ feedback ลูกค้ามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าออกไปแล้วมันเป็นแบบนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ทั้งหมด
ทั้งหมดตรงเนี้ยทุกคนที่เห็นภาพไม่ตรงกันทุกคนที่ไม่เชื่อมั่นว่าเฮ้ยของมันจะดีจริงเหรอ
มีความ
มีความเถียงกันว่าใครจะเป็นคนขายรายได้จะเข้าใครนู่นอะไรเงี้ยหลายเรื่องเถียงกันเยอะมากนะคะพอเขาเห็น feedback ลูกค้าปุ๊บ
วันนั้น
วันนั้นเป็นวันที่ทีมดีใจมากเพราะทุกคนพูดบอกว่าเฮ้ยนี่คืออนาคตของเราเลย นี่คือโปรเจกต์ที่จะนำพามาซึ่งธุรกิจใหม่โมเดลใหม่
แล้วก็
แล้วก็
ทุกคน
ทุกคนก็แบบพร้อมจะ align กันแล้วก็สนับสนุนโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอย่างแบบได้รับความร่วมมืออย่างเปลี่ยนไปเลยค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีมแม้แต่ทีมงานเองก็แบบเริ่มมั่นใจมากขึ้นด้วย customer feedback ที่เราเอามาวางเป้าที่เราวางเขาเห็นเนี่ย มันได้ผลเนาะ พอหลังจากนั้นปุ๊บตรง release 2 release 3อะค่ะก็ทีมงานก็ทำงานก็ชีวิตดีขึ้น มีความ support มากขึ้นไอ้ feature ที่จะเอามาใส่เนี่ยก็พอเราบอกว่ามาจาก customer feedback นะแล้วก็เพื่อบรรลุเป้าหมายเราตรงนี้นะ ทุกคนก็ไม่ค่อยเถียงกันเถียงกันน้อยนะคะ agree กัน main ตัวหลักๆก็ค่อนข้างเยอะเรื่องของ info เรื่องของหน้าตาเรื่องของ journey อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบพร้อม support กันมากเมย์ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตัว roadmap เนี่ยมันชัดเจนมันทำให้การทำงานในทีมมัน align กันมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ต้องรีบ generate รายได้ตั้งแต Release 1นะทุกทุกทุก release ที่เราทำออกไปมันมีเป้าหมายของมันนะ แต่ว่ารายได้เราจะมาตอนไหนเนี่ยมันก็จะลดความกดดันจาก <coughs> บางคนที่เขาไม่ได้อยู่ในแวดวง Agile เนอะเขาก็จะคิดว่าของมันออกไปปุ๊บเนี่ยมันต้องขายได้เลย มันต้องสร้างรายได้ได้เลย มันต้องไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เห็นภาพพวกนี้ชัดขึ้นในองค์กร ก็ในแบงก์ก็มีใช้ OKR นะคะ เมย์ก็จากตรงเนี้ยจาก roadmap ของเราอะแต่ละทีมเขาก็มา develop OKR ของเขาเพื่อ support กับ goal ของเราด้วยนะคะ แล้วก็มันทุกคนก็จะ align กัน ทุกคนก็จะช่วยกันปรับว่าฉันมองว่าตรงนี้เหมาะเป็น OKR ของฉัน แล้วทุกคนก็จะเถียงกันว่ามันไม่ support ฉันเลย goal พวกเราจะไม่มีเธอต้องปรับนู่นนี่นั่นกันก็เลยนี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่รู้สึกว่ามันช่วยได้เลยเอามาแบ่งปันเอามาแชร์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเล่าเนื้อหาของเมย์จบละทีนี้เปิดให้เป็น session พูดคุยกันบ้างค่ะ
รบกวน speaker เปิดกล้องนิดนึงได้ไหมครับผมขออนุญาต cap รูปนิดนึงครับถ่ายรูปครับ
เมย์เปิดกล้องแล้วมัน hang อะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรขอบพระคุณมากครับเดี๋ยว
ขออนุญาต
photo มี photo ขอไม่กวนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เมื่อวานลองเปิดกล้องแล้วใช้ได้วันนี้ hang เจ้าของ tool นี้ชื่อโรมันชิชเลอร์ค่ะ เห็นว่าดังอยู่ในวงการ Agile
ใช่ครับใช่ครับเขาเป็น
ค่ะ
ต้นตำรับproduct management ครับ
ใช่ค่ะเขาในบล็อกของเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะเลย เราก็เอามาประยุกต์ใช้แบบภาษาเรานะคะ ก็ได้ผลค่ะได้ผลดีทีเดียว เรียบร้อยเลยใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงค่ะ ที่เหลือเปิดให้ถามตอบพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิริวัฒน์นะครับอยากจะถามคุณเองนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ วันแรกกับวันที่generate revenue นี่มันต่างกันเยอะมากเลยไหมครับ
เสียงมันขาด
ที่ได้รับ feedback แล้วก็ดู
รบกวนถามอีกทีได้ไหมคะ
ครับครับคือlist ของวันแรกที่เป็น feature กับวันที่หลังๆเนี่ยครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ จาก
อ๋อ เยอะค่ะ เยอะเลย วันแรกที่ลงไว้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ระดับบริษัท แบบนี้เป็นเรื่องของ security เป็นเรื่องของ พอดีมีคนที่เสียงดังอะนะคะ เราก็จะทำน้องๆเขาก็ตอนแรกใส่ไปก็เป็นฟีเจอร์เพื่อคนเสียงดังตรงนั้นน่าจะเยอะ แต่พอมี customer feedback ปุ๊บเนี่ย มันฟ้องค่ะ มันฟ้องว่าแบบลูกค้า ต้องการเรื่องนี้เยอะ มันฟ้องมันทำให้เห็นว่าพอแบบเฮ้ย goal เนี่ยพอลูกค้าบอกว่าจะอันเนี้ยจะทำให้ธุรกิจฉันมัน run ได้เรื่องนี้ได้เราจะมี track ไว้ว่าลูกค้า feedback กับ feature นี้นั้นนู้นเป็นยังไงบ้างจำนวนเท่าไหร่ feedback ว่ายังไงทั้ง quali และ quanti นะคะ ก็ release 3คนที่เสียงดังคนนั้นนะเขาก็ยอมเปลี่ยนเลยบอกว่าเออไม่ได้ละงั้นเรื่องนี้สำคัญต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา นี่ก็ทำทุกคนเหมือนแบบในทีมก็happy ขึ้นว่าเออมันจะมีโอกาสที่จะถึงเป้าสูงจริงๆ เราคนที่เสียงดังยอมปรับลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือดีใช้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ แต่มันก็ยังมีchallenge ของมันอีกเยอะเนาะนี่ก็ Q4 แล้วเมย์ก็ยัง generate revenue ไม่ได้ <laughs> ตามนี้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเออมันมีแบบ backlog ที่เราจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะออกมาก็ยังโอเคค่ะ ค่ะ ท่านอื่นค่ะ เชิญเชิญได้เลยค่ะ แลกเปลี่ยนก็ได้นะคะ หรืออยากจะมีคนถามมาในแชทบอกว่าตั้ง OKR ก่อน Product Goal ไหมคะ Product Goal มาก่อน OKR ตอนแรกอะทุกคนก็เขียนมาแบบในมุมของตัวเองเนาะแล้วมันก็ไม่อะไรกัน แต่พอเราเอา goal มาวางปุ๊บอะหลาย ๆ ทีมที่บอกว่าฉันบอกว่าฉันจะทำแค่นี้แหละ OKR ฉันจะแค่นี้แหละก็ไม่ก็ปรับคุยกันว่าเออแต่ถ้าเธอทำแค่นี้มันจะไม่ถึง goal เขาก็ยอมปรับกัน ก็มันก็แต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ปรับกันด้วยดี มีถ้าไม่มีคำถามเมย์ว่าลองไหนท่านผู้ฟังช่วยแชร์ได้ไหมคะว่าตอนเราทำงานเรา dev ของเราเนี่ย เราต้องเลือกแล้วเราเจอปัญหาพวกนี้อะไรไงเราทำยังไงไหมคะ เราเจอปัญหาอย่างนี้ไหมเราแก้กันยังไง
อาจจะขอคนถามเพิ่ม
ค่ะ
ครับเกี่ยวกับถ้าเป็นพวก non functional อะครับ requirement นี่คือไม่ทราบว่าจัดการยังไงอะครับ อย่างเช่นเรื่องพวก performance ว่า
ยังไงนะคะ
security response time เนี่ย
เรื่อง security เรื่องคือในทีมอะค่ะ เราเป็นแบงก์เนาะมันจะมีทีม security ที่เขาจะต้องบังคับให้เราบอกว่าเราต้องมี1 2 3ดังต่อไปนี้ใส่เข้ามาในนี้ด้วย คือทางทีมเมย์จะไม่ได้เอาเรื่องของ security มาเป็น ยังไงดีอะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะ launch อะไร คือถ้ามันต้องทำมันคือต้องทำอะค่ะ แต่ว่าก็จะเอาฟีเจอร์ที่มันตอบลูกค้าเป็นหลักก่อน แต่ก็เข้าใจอย่างแบบตอนที่ release แรกเนี่ยมันก็มีผลต่อทีม dev เหมือนกันว่าเขา พอต้องไปทำเรื่อง security เยอะ แล้วมันฟีเจอร์บางอันมันต้องตัดนะคะ เราก็ยึดหลักว่า เรามาคัดกันอีกทีนึงว่าอันไหนที่พอตัดได้ก็จะตัดบ้าง
ครับ ครับคือชั่งน้ำหนักระหว่างคำว่า
ใช้วิธีนั้น
MVP กับว่า พวกmust have พวกเนี้ยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขออนุญาตแชร์ได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
คือกรณีของ non functional เนี่ยนะครับ มันจริงๆมันเป็นเรื่องของ architectural design นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้พวก non performance โทษทีครับ พวก performance หรือพวก security พวกไอ้ issue ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มันเป็น level ของ functional architecture นะครับ ไม่ได้ level ของ implementation แม้ว่าไอ้ level implementation เนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่า เอาไปใช้ใน Agile ได้ไหมใช้ได้ครับ เพราะว่ามันก็มี Agile Architecture เช่นไอ้ Hexagon Architecture เนี่ยนะครับ มันก็สามารถรองรับพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ช่วยสรุปค่ะ ใช่มันประมาณนั้น คือทีม dev เขาจะเกี่ยวแบบนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แล้วก็คนทำหลักๆเป็น infra จริงๆ ใช่ แล้วเขาก็บอกเราว่าตอนนี้ที่ต้องเกี่ยวกันเนี่ยก็ มันก็เลยจะกิน story point เขานิดนึง ขอบคุณค่ะคุณปอมเตือนว่าเหลืออีก10 นาที มีท่านใดมีคำถามหรือมีอะไรอยากแชร์เพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ไปพักผ่อนกัน หรือเราจะตามไปฟังห้องอื่นเก็บตกก็ได้นะคะ เราปิดห้องไหมคะ หรืออยากคุยต่อกัน